แนะนำ สาม มือถือระดับท็อปแต่ราคาไม่ท็อปของ Poco ฉบับเร่งรัดรวดเร็วเข้าใจง่ายและใช้เวลาน้อยมากๆ มือถือระดับท็อปตัวแรกหรืออันดับที่ สาม ของวันนี้ก็คือ Poco X หก Pro มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอ AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่าง หนึ่งพันแปดร้อย nit พร้อมกับ Android สิบสี่ ซี พี ยู จะเป็น MediaTek Dimensity แปดพันสามร้อย Ultra RAM สิบสอง กิก ความจำ ห้าร้อยสิบสอง กิก กล้องหลัง สาม ตัว ตัวหลัก หกสิบสี่ ล้าน Ultra Wide แปด ล้าน และ Macro สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วใต้จอ รองรับ Wi-Fi หก รองรับ ห้าจี มีเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ มีลำโพงคู่และทนละอองน้ำ ไอ พี ห้าสี่ แบตความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว หกสิบเจ็ด วัตต์ ปัจจุบันมีราคา หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าชอบมือถือ Poco อยากได้สเปคระดับตัวท็อปของ Poco ได้ทั้งคุณภาพจอดีมากๆ ทั้งในเรื่องความสว่าง Refresh Rate แล้วก็การแสดงผลหน้าจอ แถมยังมีความจำเยอะ แรมเยอะ กล้องมีการสั่น รองรับ ห้าจี มีลำโพงคู่ และ ซี พี ยู ค่อนข้างแรง เล่นได้ทุกเกมที่มีให้ดาวน์โหลดในปัจจุบัน ทำได้ดี ทั้งการดูหนัง ฟังเพลง ใช้งานทั่วไป และการเล่นเกม สำหรับการถ่ายภาพ การถ่ายวิดีโอ อาจจะยังเทียบมือถือตัวท็อปไม่ได้ แต่ในราคา หนึ่งหมื่น บาท ก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจ มาต่อกับอันดับที่ สอง อย่าง Poco เอฟ หก มากับจุดเด่นด้วยหน้าจอ AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด หนึ่งจุดห้า เค Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงถึง สองพันสี่ร้อย nit และ Android สิบสี่ ซี พี ยู Snapdragon แปด เอส Gen สาม เริ่มต้นที่ แรม แปด ความจำ สองร้อยห้าสิบหก และสูงสุดที่ แรม สิบสอง ความจำ ห้าร้อยสิบสอง กิก กล้องหลังคู่ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน มีระบบกันสั่น และ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล กล้องหน้า ยี่สิบ ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วใต้จอ รองรับ Wi-Fi หก รองรับ ห้าจี ทนละอองน้ำ ไอ พี หกสี่ มีเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ แล้วก็มีลำโพงคู่ แบตความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จไวถึง เก้าสิบ วัตต์ ปัจจุบันเริ่มต้นที่ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าคิดว่า Poco X หก ยังแรงไม่พอ อยากได้สเปคดีขึ้น จอความสว่างสูงขึ้น ซี พี ยู แรงขึ้น กล้องดีขึ้น และชาร์จไวขึ้นกว่าเดิม Poco เอฟ หก ก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ ทำได้ดี ทั้งการดูหนัง ฟังเพลง ถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ ใช้งานทั่วไป และเล่นได้ทุกเกมที่มีให้ดาวน์โหลดในปัจจุบัน แต่บางเกมอาจจะต้องปรับกลางๆ เพื่อความ smooth และความลื่นไหลในการเล่นนั่นเอง มาต่อกับรุ่นสุดท้ายหรือว่าอันดับที่ หนึ่ง ตัวท็อปที่สุดของ Poco ในปัจจุบันอย่าง Poco เอฟ หก Pro จุดเด่นก็คือจอ AMOLED หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด สอง เค Refresh Rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ความสว่างสูงถึง สี่พัน nit และ Android สิบสี่ ซี พี ยู ตัวท็อปที่สุดของปี สองพัน ยี่สิบสาม อย่าง Snapdragon แปด Gen สอง เริ่มต้นที่ แรม สิบสอง กิก ความจำ สองร้อยห้าสิบหก กิก และสูงสุดที่ แรม สิบหก ความจำ หนึ่งพัน กิก มีกล้องหลังทั้งหมด สาม ตัว ตัวหลัก ห้าสิบ ล้าน Ultra Wide แปด ล้าน และ Macro สอง ล้านพิกเซล กล้องหน้า สิบหก ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วใต้หน้าจอ รองรับ Wi-Fi หก รองรับ ห้าจี ทนละอองน้ำ ไอ พี ห้าสี่ มีลำโพงคู่ และมีเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ แบตความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์กับชาร์จเร็วมากๆถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ปัจจุบันเริ่มต้นที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าชอบมือถือ Poco หรืออยากได้มือถือสเปคโหดๆ ซี พี ยู แรงๆ สเปคระดับท็อปในราคาที่ถูกกว่า ก็จะเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าแล้วก็น่าสนใจมากๆเลย ถ้าคิดว่า เอฟ หก ธรรมดา สเปคยังไม่สูงพอ อยากได้สเปคดีกว่า จอดีกว่า ซี พี ยู แรงกว่า ความจำเยอะกว่า รวมถึงกล้องดีกว่า แล้วก็ชาร์จไวกว่า ก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย สำหรับความลื่น ความแรงหรือว่าการเล่นเกม ก็อยู่ในระดับเดียวกับมือถือตัวท็อป เล่นได้ทุกเกมแน่นอน สนใจ Poco รุ่นไหน ก็ไปหาดูตามห้าง หรือศูนย์ใกล้บ้านได้เลย แต่ถ้าขี้เกียจจะไปดู อยากสั่งออนไลน์ อยากได้ร้านที่ปลอดภัย ก็สั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เหมือนกัน ก่อนจบคลิปก็ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ และหนึ่ง Subscribe จะเป็นอะไรที่ดีมากๆ สำหรับวันนี้ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ